โอเคค่ะทุกคน ต่อไปคุณแอลก็สิมาพาทุกคนเริ่มโขลกน้ำพริกกะปิจ้า อันดับแรกคุณแอลก็สิใส่พริกลงไปนะทุกคน ใส่พริกลงไปโขลกเนาะ โขลกให้ละเอียดจ้าทุกคนค่ะ อาจสิเสียงดังแหน่จักหน่อยจ้าทุกคน เสียงครกเสียงสากเนาะ มักเผ็ดใส่เผ็ดจ้าทุกคนค่ะ มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยลง แล้วแต่หมู่เจ้ามักเนาะ บักพริกคุณแอลจะตำยากแหน่จักหน่อยจ้ะทุกคนค่ะ เพราะว่าคุณแอลใส่บักพริกแช่แข็งมา พริกจินดาแช่แข็งเขาเจ้าขายในร้านเพิ่น เพิ่นมาแพ็คสำเร็จรูปแช่แข็งมาจ้ะทุกคน พอซื้อกินอยู่ค่ะ เผ็ด เผ็ดหูดับตับไหม้คือกันนะพี่น้อง กินบ่เบิดก็เอาใส่ตู้เย็นดังช่องฟรีซไว้จ้ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ บักพริกคุณแอลก็ละเอียดพอสมควร อันดับต่อไปคุณแอลก็สิใส่กระเทียมจ้ะ มาตำครกกับสากตีกัน สากหินจ้ะทุกคนค่ะ ตีกับครกแตกเบิ่งไดเนาะบุ หินสากก็ได้ สาก คุณแอลพาทุกคนตำน้ำพริกกะปิจ้ะทุกคนค่ะ ไม่ตำให้พริกกระเทียมมันแหลกละเอียดเข้ากันดีจ้ะทุกคนค่ะ อันดับต่อไปก็สิเป็นกะปิจ้ะ ตำกระเทียมกับบักพริกให้เข้ากันก่อนเนาะ สากหนักจ้ะทุกคนค่ะ สากหิน กล้ามไขมันคุณแอลขึ้นละ ทุกคน สากสั้นสากน้อยกว่าครก มันเลยเฮ็ดให้ปวดแขนจ้ะทุกคนค่ะ แล้วมันหนัก แล้วมันสากหิน ก็ค่อยเฮ็ดกันไปเนาะ ฟังเสียงสากตีครกแตกปานใดเนาะติพี่น้อง <laughs> มันตำบ่ถืกบักพริกกระเทียม มันตำถืกครกก่อน ย้านครกแตกอยู่พี่น้อง มันสากหินบ่แม่นสากไม้ แล้วนี่อันครกบ่หนาท่อสาก น้ำพริกกะปิคุณแอลก็สิตำให้มันละเอียดแหน่จักหน่อยจ้ะทุกคนค่ะ เพราะเวลาเฮาไปกินสิบ่ได้ยำเป็นชิ้น เป็นอิหยังล่ะ เป็นกระแด้ง เป็นก้างติดแข้วเนาะ ติดแข้วติดฟันจ้ะ ก็อยากให้เป็นเนื้อเดียวกันกับกะปิไปเนาะ ใช้เวลาแหน่จักหน่อยจ้ะทุกคนค่ะ เวลาโขลกกับพริกกับกระเทียมให้เข้ากันจ้ะ ให้ละเอียดน่ะ ความหมายของครูแอลได้ต้องการให้มันละเอียด ก็เลยโขลกนานแหน่จักหน่อยจ้ะทุกคน ผู้มักละเอียด ผู้มักหยาบๆ ก็แล้วแต่จ้ะ โอเค พอสมควรละ ดับต่อไปครูแอลก็สิใส่กะปิครูแอลลงไปจ้ะ กะปินี่มักเค็มก็ใส่หลาย บ่มักเค็มก็ใส่ลงไปพอสมควรจ้ะ นี่อันดับต่อไปขั้นตอนนี้ก็สิมาตำให้กะปิกับบักพริกเฮาเข้ากันจ้ะทุกคนค่ะ ผู้บ่มักข้นก็บ่ต้องใส่น้ำเด้อทุกคน ครูแอล สูตรครูแอลสิมีใส่น้ำต้มสุกแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่าครูแอลบ่มักข้นจ้ะ ผู้มักกินข้นๆ ก็บ่ต้องใส่จ้ะทุกคน อย่างเก่งก็ใส่แต่น้ำปลากับน้ำมะนาวจ้ะ โอเค กะปิครูแอลก็ละเอียดเข้ากันกับพริกแล้วก็เครื่องเทศ ส่วนที่อยู่ในครกนี่จ้ะ อันดับต่อไปครูแอลก็สิตำมะเขือพวงใส่แหน่จักหน่อยจ้ะทุกคนค่ะ เพื่อความเข้มข้น รสชาติ texture texture เขาเจ้าเอิ้นภาษาฝรั่ง getting texture texture พอสมควรค่ะเนาะ น้ำพริกกะปิครัวคุณแอลจ้าทุกคน บ่ได้เฮ็ดยาก แต่ว่ามีวัตถุดิบอีหยังเฮาใส่ อยากใส่หยังก็ใส่ลงไป แต่ขาดบ่ได้คือกะปิ บักพริก กระเทียม รากผักชี น้ำมะนาว แค่นั้นจ้าทุกคน โอเค อย่างอื่นจะอยากใส่หยังลงไปก็ใส่จ้ะ ขั้นตอนต่อไป มะเขือพวงครูแอลก็ใส่ในพอสมควร ตำให้ละเอียดแหน่จักหน่อยจ้ะทุกคน เข้ากันให้มันเป็นเนื้อ คือจะให้เนื้อของน้ำกะปิ ของกะปิเฮานี่มีสีสันข้นขึ้นมาแหน่จักหน่อยจ้ะ ง่ายๆ คือรสชาติ สีสัน texture ประมาณนี้จ้ะทุกคน โอเคค่ะ ต่อไปครูแอลสิใส่น้ำตาล ครูแอลใส่น้ำตาลอยู่นี่ประมาณช้อนโต๊ะจ้ะทุกคน เพื่อตัดออกไปความเค็มออกไปของกะปิออกไปแหน่จักหน่อยจ้ะ กลมกล่อมขึ้นมาแหน่จักหน่อยจ้ะ ลำดับต่อไปคุณดาวก็สิใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะทุกคนค่ะ คุณดาวใส่ประมาณ 2 ช้อนชา น้ำปลาจ้ะทุกคน น้ำปลาก็ใส่พอสมควรจ้ะทุกคนค่ะ อย่าใส่หลาย เพราะว่ากะปิมันเค็ม ซิมซะก่อนจั่งใส่เพิ่มอีกก็ได้จ้ะทุกคนค่ะ โอเค ลำดับต่อไปก็สิเป็นน้ำปลา น้ำมะนาวจ้ะ โทษทีค่ะ น้ำบักนาวก็ใส่พอสมควรจ้ะ บ่ให้มันเปรี้ยวเกินประมาณ บ่ให้มันไปตัดกะปิเกินไปจ้ะทุกคน เอาพอสมควร พอดีแซ่บพอดีนัวจ้ะทุกคนค่ะ เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวคุณดาวสิซิม หลังจากขั้นตอนขูดสากแล้ว <laughs> หลังขั้นตอนขูดสากแล้ว คุณดาวสิซิมให้พี่น้องเบิ่งจ้ะทุกคน โอเค ขูดครกก่อนจ้ะทุกคนค่ะ เอาเศษกะปิที่ติดขอบครกนี่ให้เข้ากัน คนให้เข้ากันจ้ะ แล้วเราก็สิมาซิมเนาะ คนให้เนื้อกะปิเห็นไหม โอเค ผู้บ่มัก ผู้มักข้นๆ จั่งซี้ก็แล้วแล้วเด้พี่น้อง แล้วคุณดาวอยากใส่น้ำอ๊อเจาะแหน่จักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวคุณดาวสิซิมเนาะ สุดยอด ใส่หมดเลยน้ำมะนาว ใส่น้ำปลาหน่อยนึงจ้ะ อุ๊ย แซ่บพี่น้อง สรุปแล้วน้ำปลาอยู่นี่คุณดาวใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะพี่น้อง โอเคจ้ะ คุณดาวสิใส่น้ำต้มสุกพี่น้อง ใส่พอประมาณจ้ะ เพื่อว่าบ่ให้มันข้นเกินไปเนาะ คือจั่งป่นเฮาล่ะทุกคนค่ะ ผู้มักข้นก็บ่ต้องใส่จ้า แต่ว่าคุณดาวมักจ๋องแหลงแหน่จักหน่อย โอเค ทุกคนเรียบร้อย น้ำพริกกะปิครัวคุณแอลเรียบร้อยจ้า เรามาซิมเนาะ ซิมอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง โอเค ว้าว สุดยอด ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง เฮ็ดแซ่บแซ่บ มานะพี่น้องเนาะ หาทรพีทัพพีข่อยอยู่ไส หาทัพพีตักออกจากครก แซ่บคักแล้ว มาพี่น้อง ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยโอเจาะ มาพี่น้องนะ น้ำพริกกะปิครัวครูแนวจ้า เรียบร้อยจ้าทุกคนค่ะ น้ำพริกกะปิครัวครูแนวจ้า แซ่บๆ นำกันจ้าทุกคนค่ะ มาจ้า